34 จังหวัดฟังด่วนเลยค่ะ ข่าวดีมาแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะปภ.เตรียมจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ครั้งที่ 15 โดยตารางกำหนดการโอนออกมาเรียบร้อยแล้ว โอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารออมสิน และที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ 34 จังหวัดนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง และรอการดำเนินการติดตามความคืบหน้าในการขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2566 ในการจ่ายเงินเพิ่มเติม กรณีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม อัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม หลายพื้นที่ได้รับการโอนเงินแล้วนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ล่าสุดครม.มีการขยายระยะเวลาในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมออกไปอีกจนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2566 เลยค่ะ แต่ที่สำคัญพรุ่งนี้นะคะ 24 กุมภาพันธ์ 2566 มีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ครั้งที่ 15 ให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมด 34 จังหวัด มีจังหวัดอะไรบ้าง เป็นจังหวัดที่คุณผู้ชมรอคอยหรือไม่นะคะ ด้วยวงเงินที่จ่ายเงินในอัตราหลักเกณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ 5,000 บาท 7,000 บาท แล้วก็ 9,000 บาทค่ะ พรุ่งนี้จะมีการจ่ายเงินจากทางปภ.ซึ่งส่งบัญชีรายชื่อให้ทางธนาคารออมสินแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐม นครสวรรค์ นครราชสีมา ปทุมธานี ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พิจิตรค่ะ เพชรบูรณ์ ภูเก็ต มหาสารคาม ลพบุรี ลำปาง แล้วก็ศรีสะเกษ สมุทรปราการ สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ สตูล หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุทัยธานี แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ด้วยการจ่ายเงินเป็นวงเงินกว่า 110 กว่าล้านบาทนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนตอนนี้อยู่ที่ 19,175 ครัวเรือน ซึ่งจะมีการดำเนินการจ่ายเงินโอนตรงในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ